ครับสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุดรพารวยนะครับ มาแล้วครับ แนวทางสำหรับหวยลาววันจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับอุดรพารวยนะครับ วันนี้ก็มีหวยลาวนะครับ มานำเสนอให้กับสมาชิกของเรานะครับ ครับสำหรับแนวทางของลาววันจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็มาดูนะครับสำหรับเลขมงคลนะครับ เลขมงคลของลาววันจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ก็มาดูตัวเลขนะครับครับก็มี หนึ่งห้า นะครับ หนึ่งห้า เก้าสาม ศูนย์สี่ สองหก สามเจ็ด ห้าชุดนะครับ ชุดที่หกครับ แปดสี่เก้าห้า หกศูนย์ หนึ่งเจ็ด และ แปดสอง ครับ สิบ ชุดตัวเลขนะครับ สำหรับเลขมงคลลาววันจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ วันวาเลนไทน์นะครับ ขอให้โชคดีแล้วก็มีความรักในวันวาเลนไทน์นะครับ ชุด สาม ตัวนะครับ เจ็ดหนึ่งสี่ ครับ เจ็ดหนึ่งสี่ เก้าสามห้า เก้าสามห้า แล้วก็ชุดที่สามนะครับ สำหรับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ เก้าสี่หก ครับ เก้าสี่หก ครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ เจ็ดหนึ่งสี่ เก้าสามห้า เก้าสี่หก ชุดสองตัวก็มี หนึ่งห้า เก้าสาม ศูนย์สี่ สองหก สามเจ็ด แปดสี่ เก้าห้า หกศูนย์ หนึ่งเจ็ด และ แปดสอง นะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับอุดรพารวยนะครับ พบกันใหม่นะครับในตอนต่อไปนะครับสำหรับเราวันนี้ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ